ข้องใจผู้ว่าสระแก้วใช่ไหมคืออย่างนี้ ผู้ว่าสระแก้วเนี่ยยังไม่เกษียณอายุราชการ นะครับที่ข่าวบอกว่าต่อ อายุราชการให้ผู้ว่าสระแก้ว คือต่อให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าสระแก้วปกติเนี่ยคนเป็นผู้บังคับการตำรวจคนเป็นผู้ว่า นะครับเขาจะให้อยู่ในพื้นที่แค่4 ปีถ้าอยู่เกิน4 ปีแล้วเดี๋ยวมีบารมีมีอิทธิพล เขาจะย้ายไปที่อื่นนะครับแต่ถ้ามีภารกิจต่อเนื่อง หรือมี ประโยชน์ต่อทางราชการก็จะให้ต่ออายุ เช่น อดีตอธิบดีกรมอุทยาน อดีตอธิบดีกรมน้ำบาดาลของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ดำรงตำแหน่งมา4 ปีติดต่อกันปีที่5ต้องขอต่อครั้งละปีครั้งละปีนะครับต้องเข้าครม.ให้มีมตินะครับเจ้ากระทรวงก็ ต้องเสนอไปให้ครม.ว่าใครจะคัดค้านไหมกรณีผู้ว่าสระแก้วไม่ใช่ต่ออายุราชการให้ท่านนะ ท่านเกษียณ60เหมือนกันรู้สึกจะเกษียณปีหน้ามั้งครับจะเกษียณปีหน้า ท่านภูมิธรรมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ขอ ต่ออายุราชการให้ผู้ว่าสระแก้ว1 ปีนะครับเห็นว่า ทำงานดีอยู่เมืองชายแดนและกำลังมีศึกสงครามนะครับ ท่านเอาไปเปรียบเทียบกับแม่ทัพภาคที่2ไม่ได้แม่ทัพภาคที่2จะต้องเกษียณอายุราชการคือครบ60ปีอายุครบ60ปีในวันที่30กันยายน2568ถ้ากรณีจะต่ออายุให้แม่ทัพภาคที่2อันนี้เรื่องใหญ่ ยังไม่เคยทำมาก่อน นะครับในอดีตมีเคยทำมาบ้างและก็มีปัญหาทุกทีครับมีปัญหา จะต่ออายุราชการให้ใครก็เดี๋ยวมีปฏิวัติครับ เพราะไอ้รุ่นน้องมันก็รอจะขึ้น นะครับรุ่นเพื่อนมั่งรุ่นน้องมั่งมันก็รอจะขึ้น พอไปต่อคนนี้อ้าว ไอ้ห่ามีอำนาจแล้วต่อ อายุ ไอ้คนอื่นก็ไม่พอใจมันจะเกิดความแตกแยกเพราะนั้นเขามีระบบอยู่แล้วครับ ตัวท่านแม่ทัพภาคที่2เองท่านก็คงทราบปัญหานี้นะครับและอีกอย่างหนึ่ง รัฐบาลเขาคงไม่ต่ออายุให้แม่ทัพภาคที่2แล้วครับ <laughs> นะฮะมา เหมือนกับสมัยพลเอกต่อศักดิ์ เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปีเดียวจะเกษียณอย่างเงี้ยนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยเส้นสายดีเว้ยท่านต่อศักดิ์นี่เดี๋ยวจะต่ออายุราชการ ไม่ต้องมาต่อแล้วครับความเห็นผมส่วนตัวไม่ต้องมาต่อแล้วครับ ต่อแล้วมันเสียระบบราชการนะครับ พี่น้องเขาก็จะรอขึ้น เขาก็ไปปิดช่องปิดทางเขานะครับปล่อยให้เขาเจริญไปนะครับแต่ถามว่าพอท่านเกษียณไปแล้วเนี่ยท่านจะหมด ภารกิจไหมไปเป็นชาวบ้านแบบผมเลยไหมผมคิดว่าคงไม่เพราะความรู้ความสามารถท่านนะครับประกอบกับมนุษยสัมพันธ์ส่วนตัวท่านผู้บัญชาการทหารบกคงตั้งให้เป็นผู้ที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกนะครับแล้วก็ประสานกับแม่ทัพภาคที่2คนใหม่นะครับ ไปเป็นคู่หูกันในการลุยกับเขมรต่อนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นเนี่ยผมไม่อาจที่จะพูดได้นะครับ แล้วแต่บุญวาสนานะครับแต่ผมคิดว่าผมประเมินไม่ผิดแล้วครับนะฮะผมประเมินไม่ผิดแล้วครับว่า เดี๋ยวจะต้องมีบทบาทอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราในฐานะที่เป็นอดีตข้าราชการเนี่ยไม่สามารถที่จะพูดได้นะครับ ใกล้ๆแล้วเดี๋ยวรอให้ผลมันออกมาก่อนนะครับแต่ผมพูดไม่ผิดแล้วครับผมจะเอาอะไรมาพูดก็ตรงๆขวานผ่าซากอย่างนี้แหละครับนะฮะอาจจะมีคนชอบบ้างเกลียดบ้าง เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติ อ๋อขอแสดงความเสียใจกับน้องพลทหารด้วยนะครับ พลวิทยุที่เสียชีวิตในสนามรบนะครับเสียชีวิตนะครับอาจจะมาจากอะไรก็ไม่รู้เห็นน้องเขามีอาการไอเป็นเลือดนะครับแล้วเขาบอกให้ไปพักโรงพยาบาลมันก็ไม่ยอมพักนะครับห่วงสถานการณ์นะครับกลัวจะมีการปะทะกันอยู่ช่วยเพื่อนนะครับไม่ยอมไปทนอยู่อย่างนั้น และมันตรากตรำอันนี้ถือว่าเสียชีวิตเพราะตรากตรำไม่ได้หลับได้นอน ไม่ได้หลับได้นอน นะครับไม่ได้หลับได้นอน พักผ่อนน้อยนะครับเด็กอายุ20ปีเองนะครับเสียใจกับครอบครัวของน้องด้วยนะครับถือว่าเป็นวีรบุรุษสงครามนะครับ น้องจะเป็นพลวิทยุพลวิทยุเนี่ยมันต้องฟังฝ่ายเขมรติดต่อกันด้วยไงเขมรใช้วิทยุ วิทยุติดต่อของทหารเขมรนะมัน วิทยุที่มันดักฟังง่ายดักฟังง่ายนะครับวิทยุปัญญาอ่อนนะครับวิทยุปัญญาอ่อนนะครับไม่ใช่ข่าย U ข่าย V อะไรเงี้ยปกติมันใช้ข่าย V นะครับ หรือ วิทยุไอ้ชาวประมงใช้ก็ไม่รู้นะครับ ซื้อตามท้องตลาดนะครับแล้วก็ไม่ปิดรหัสด้วยนะครับเขาสแกนแป๊บเดียวนะครับ การสแกนจับคลื่นวิทยุการสแกนจับคลื่นโทรศัพท์นี่มันทำง่ายนิดเดียวครับ เอาเครื่องมือ ผู้บัญชาการสุวัฒน์ครับท่านผบ.ไอเนี่ย ไอ้ตายกิติรัตน์พันเพชรสั่งไอ้นี่หน่อยสิ ตายพี่เรวัชขอร้องนะ สั่งให้กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเอาเครื่องมือพิเศษไปช่วยกองทัพภาคที่2กับกองทัพภาคที่1ทหารเรือนะครับเรามีอยู่5ตัว5ตัวเอาไปช่วยทหารเขาสัก3ตัวนะมันจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติมากนะพูดอย่างนี้ น้องต่ายก็คงเข้าใจนะครับน้องต่ายก็คงเข้าใจนะฮะ มันต้องผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินายกสั่ง นะครับคือคุณภูมิธรรมสั่ง หรือท่านต่ายสั่งนะครับมันถึงจะเอาเครื่องมือนี้ออกไปได้ไปทำงานได้ ซื้อมาตั้งหลายตังค์แล้วใช้ให้เป็นประโยชน์หน่อยกองทัพเขาไม่มีแล้วครับ กองทัพเขาไม่มีครับกองทัพเขาไม่มีนะครับ อาจจะมีที่สรพนะครับศูนย์รักษาความปลอดภัยนะฮะแต่เครื่องของบชปสมันมีประสิทธิภาพนะ เอาไปช่วยทหารเขาหน่อยนะครับ ขอบคุณครับที่ให้ของขวัญให้กำลังใจกันนะครับ เขาก็กด ให้กำลังใจให้ดอกกุหลาบให้ของขวัญมาอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับมา <laughs> มันได้ไม่กี่สตังค์แล้วครับ 200-300 บาท <laughs> นะครับได้ไม่กี่สตังค์แล้วครับมาเนี่ย ผมก็ ที่ไลฟ์ให้ทางช่องดำเนี่ยก็คือ FC บางคนผู้เฒ่าผู้แก่เขาไม่มีช่องแดงนะครับ ไม่มีช่องแดง ไอ้น้องที่ป่วยนี่ก็ได้เยียวยาครับได้เยียวยา10 ล้านบาทนะครับเพราะถือว่าเสียชีวิตในสนามรบนะครับ ถือว่าเสียชีวิตในสนามรบนะครับ อาจจะเครียดเส้นประสาทในสมองแตกนะครับ เพราะร่างกายเขาแข็งแรงอยู่นะครับยังไปชี้หน้าด่าอีโมนิก้าอยู่เลยนะครับ ได้ครับน้องคนนี้ได้นะครับ10 ล้านเนี่ยผมยืนยันว่าได้นะครับ ส่วนน้องพลทหารที่ไป ยิงให้ขี้เมานั่นผมก็ออกมาเรียนให้ทราบแล้วว่าโดยหลักเกณฑ์ให้ไม่ได้ นะครับเงินหลวงนี่มันจะออกมันต้องถูกต้องตามหลักเกณฑ์ครับไม่ใช่เงินส่วนตัว รับบริจาคนะครับถ้าเกิดไอ้มูลนิธิอะไรรับบริจาคมาอันนั้น ไม่มีระเบียบทางราชการบังคับนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีระเบียบของทางราชการบังคับนี่ เงินหลวงนี่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จะจ่ายจะต้อง จะจ่ายนี่จะต้อง ถูกต้องตามระเบียบครับไม่นั้นเดี๋ยวไอ้คนจ่ายเข้าคุกอีกนะฮะแต่ไอ้น้องพลทหารที่เพิ่งเสียชีวิตนี่นะครับจะได้10 ล้านแน่นอนนะครับจะได้10 ล้านแน่นอนนะฮะ สามารถ ตั้งเรื่องได้นะครับตาม ผมไม่รู้ว่าตาม ระเบียบของกฎอัยการศึก กฎอัยการศึกนี่ถือว่าเป็น ระเบียบที่ดีมากนะครับเป็นกฎหมายที่ดีมากนะเหนือระเบียบสำนักนายกนะครับถ้าโดยปกติเนี่ย ก็ถือว่าเสียชีวิตเพราะลำบากตรากตรำกว่าปกติตามระเบียบสำนักนายกปีพ.ศ. 2521 ก็ได้ขั้นกรณีพิเศษอยู่แล้วนะครับ กรณีเสียชีวิตโดยไม่ได้มีการปะทะนะครับโดยมีการปะทะเนี่ย ก็จะได้3ขั้น3ขั้น3ชั้นยศนะครับ3ขั้น3ชั้นยศและได้บำเหน็จพิเศษ ได้บำเหน็จพิเศษนะครับได้เงินเยียวยา10ล้านบาทอะไรเนี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าของทหารเขา3ขั้นหรือ5ขั้นถ้ากรณีเสียชีวิตจากอาวุธของฝ่ายตรงข้ามโดยที่เรายังไม่ได้ทำการต่อสู้จะได้5ขั้น5ชั้นยศ ถ้ากรณีที่เรามีการยิงต่อสู้ไป ก็จะได้7ขั้น7ชั้นยศนะครับแต่กรณีปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาควายหรือช่องอานม้าที่ทหารถือข้าวหลามแล้ววิ่งชาร์จเข้าไปอันนี้ถือว่าพฤติกรรมกล้าหาญจะได้9ขั้น9ชั้นยศ ก็แล้วแต่ผู้บังคับบัญชา ต้องมีหน้าที่ทำเรื่องให้กับ ผู้เสียชีวิตนะครับเพราะเจ้าตัวเขาเสียชีวิตไปแล้วพ่อแม่น้องๆเขาก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเรื่องระเบียบแล้วครับฝ่ายกำลังพลของกองทัพเขาคงจัดการให้เองแหละครับ คือเป็นที่ปรึกษาเนี่ยท่านต้องคิดนะที่ปรึกษามันไม่เหมือนเป็นตัวจริงแล้วครับแม่ทัพภาคที่2ไปเป็นที่ปรึกษามันก็ไม่เต็มไม้เต็มมือผมเนี่ยเกษียณเมื่อปี30 กันยา 2559 ผมนะ เขาก็ตั้งผมเป็นที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมา5ปีนะครับ60 61 62 63 64นะครับ และขณะเดียวกันที่เป็นที่ปรึกษาเลขาปปส.สำนักงานปปส.ปราบปรามยาเสพติดเนี่ยครับสำนักงานปราบปรามยาเสพติดอีก9ปีนะครับเป็นที่ปรึกษาปปส.9 ปีนะครับ แต่เราให้คำปรึกษาไปเขาก็ไม่ทำตามนะครับ เขาไม่ทำตามครับให้ข้อคิดได้ นะครับเขาก็ไม่ทำตามครับผมว่าผมเลยไม่เป็นที่ปรึกษาให้ใครแล้วครับผมออกมาพูดอย่างนี้ดีกว่า นะครับ ผมออกมาพูดผ่านไลฟ์ผ่านสื่อผมอย่างเงี้ย สื่อในมือผมเนี่ยที่ผมพอมีคนติดตามผมบ้างมีคนฟังผมบ้างให้ชาวบ้านเห็นด้วยกับผม แล้วมันก็จะไปบีบเขา ไปบีบ ผู้บริหาร ให้ทำตามผมมองว่าผมมาเป็นอย่างเงี้ยได้ผลกว่านะครับได้ผลกว่านะครับ ตอนนี้เป็นที่ปรึกษานี่มันก็ตั้งเงินเดือนได้ครับ ตั้งเงินเดือนได้นะครับเบิกเงินเดือนจากทางรัฐบาลได้เช่นผมเป็นที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือท่านแม่ทัพภาคที่2ไปเป็นที่ปรึกษาผู้ บัญชาการทหารบกสามารถตั้งเงินเดือนได้ถึงประมาณเท่าที่ผมมีประสบการณ์นะ 72,000 บาท 72,000 บาทไม่เกี่ยวกับบำนาญนะครับ แต่อะไรไหมครับ แต่สตง.เนี่ยจะบอกว่า ไม่มีทหารอื่น ที่จะปฏิบัติหน้าที่ แล้วหรือจึงมีความจำเป็นต้องตั้งคนนี้มาเป็นที่ปรึกษา 2. ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ทุกวัน 3. ให้ลงเวลาปฏิบัติหน้าที่ไปกลับด้วย และผู้ใหญ่ระดับนี้ให้ไปเซ็นชื่อแบบ เด็กเพิ่มรับราชการ 8:30 ไปเซ็นชื่อ 16.30 เซ็นชื่อกลับนะครับ แล้วก็ประเมินผลงานทุก3เดือนนะครับว่าที่มาเป็นที่ปรึกษามีผลงานอะไรบ้างทุก3เดือน6เดือน นะครับแล้วก็บอกให้ ทางหน่วย ของผมนี่สำนักงานตำรวจแห่งชาติฝึกคนที่จะมาทดแทนผม นะครับ เขาก็ให้ค่าที่ปรึกษาอยู่ปีเดียวปีที่2เขาไม่ให้แล้วครับ ปีที่2เขาไม่ให้แล้วปี2ปี3ปี4ยันมาปี9ก็ทำฟรีนะฮะทำฟรีนะครับ ทำฟรีข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างนี้ครับไอ้สตง.ฮะสตง.สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยครับมาเนี่ยนะครับ ตรวจละเอียดยิบนะครับตรวจละเอียดยิบ นะฮะ เขาจะตั้งได้เลขาปปส.ก็ตั้งที่ปรึกษาได้นะครับ แล้วก็ ของบประมาณไปผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ตั้งได้ผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศก็ตั้งได้นะครับเขาจะให้ตั้งได้ประมาณ2คน3คนนะครับ2คน3คน นะแต่มันพูดมาอย่างเงี้ย ว่าไม่มี ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งผมเป็นที่ปรึกษาเนี่ยเขาบอก ไม่มีคนอีกแล้วหรือจึงต้องตั้งเรวัตนะพูดภาษาชาวบ้านนะครับ2ให้ฝึกคนมาแทนเรวัตหน่อย3ให้เรวัตไปทำงานทุกวัน 2:30 ถึง 4:30 โดยส่งหลักฐานการเซ็นชื่อ นะครับแล้วก็ให้ประเมินผลการปฏิบัติให้หาเห็นเราเป็นเด็กนักเรียนเลยนะครับคุณจะเอาความรู้ความสามารถเรา ในการสืบสวนสอบสวนในการปราบปรามอาชญากรรมในการปราบปรามยาเสพติด เห็นเราเป็นเด็กนักเรียนเลยนะครับ นั่นสตง.ครับสตง.นะครับ โอ้เขาจะจู้จี้จุกจิกครับเงินหลวงเงินรัฐนะครับมันก็เลยมีคนหมั่นไส้สตง.ร้องสวนไปนะครับว่าอดีตผู้ว่าสตง.
เอาเงินไป ดูงานต่างประเทศผิดระเบียบ นะครับเอางบไปจัดอบรมที่ภาคเหนือ แล้วไม่ได้อบรมจริงนะครับเหมือนกับเอาไปเที่ยว จังหวัดน่านหรืออะไรนะครับผลที่สุดศาลลงโทษพิพากษาจำคุกอดีตผู้ว่าสตง.ไปนะครับ ไปจู้จี้จุกจิกกับเขามากนะครับข้าราชการมันมีฤทธิ์เหมือนกันทั้งนั้นแหละครับ ผมจำไม่ได้ท่านผู้ว่าท่านชื่ออะไรนะ อดีตผู้ว่าสตง.ที่ว่าโดนพิพากษาจำคุกไปนะแต่รู้สึกจะรอลงอาญานะเพราะว่า ท่าน เคยทำคุณงามความดีมาก่อนและเป็นการที่ กระทำความผิดครั้งแรกนะครับแต่มันก็เสียฟอร์มแย่เลยระดับผู้ว่าสตง.ใช่เป็นท่านผู้หญิงฮะ เป็นผู้หญิงฮะเป็นผู้หญิงนะครับมา